โฆษณาในทีวีหลัก
ในทีวีเหรอคะ แกะอันนี้กันต่อเลย เพราะว่าน้องมินนี่บอกอยากจะกิน อยากจะลอง ยังไม่เคยกินเลยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อย ตรงนี้มีอะไรไหนดูซิ
ขนมค่ะ อันนี้ไม่เป็นค่ะ
อันนี้โรลเลอร์โคสเตอร์นะคะ
เอาใหญ่
รสใหม่ค่ะ
ชี
รสชีสออกใหม่ใช่ไหมคะ
ออกมาจากใน YouTube
เห็นจากไหน เห็นจากไหน
เห็นจากในโฆษณา
โฆษณาในไหนคะ
ในทีวี
ในทีวีเหรอคะ ยังกินไหว ยังไหวอยู่ใช่ไหม มาตามน้องมินนี่กินขนมกัน แกะเองได้ไหม แกะเองไม่ได้แล้วให้ใครแกะ
ให้แม่
ให้แม่แกะ ไหน
แต่
ไหนไหนไหนทำท่าลิงก่อน
สู้คู่
ทำท่าลิงก่อน อยากจะกินขนมทำท่าลิงก่อน
1 2 3 4 10 11 12 13 14แล้วก็15ด้วย
เหนื่อยยัง หิวไหม อ่ะหิวมากิน เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กันต่อนะคะ ว่าน้องมินนี่บอกอยากจะกิน อยากจะลอง ยังไม่เคยกินเลยใช่ไหม โรลเลอร์โคสเตอร์ รสชีสนะคะ รสชีส ให้น้องมินนี่เทใส่จานกินนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของโรลเลอร์โคสเตอร์รสชีสนะคะ รสชาติดีค่ะ กลมกล่อม น้องมินนี่กินใหญ่เลย อร่อย ไหน บอกเพื่อนๆหน่อยซิว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อย
ฟินมากเลยอ่ะ ได้กินของอร่อยนี่ฟินเลยใช่ไหม ยั่วๆเลยนะคะ ต้องแผ่นนี้ แผ่นนี้อร่อยมาก นี่ต้องแผ่นนี้มินนี่ ใหญ่ๆ เน้นๆ จากกลมๆอย่างนี้นะ เขาเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆ ก็ฟินไปอีกแบบเนาะ เป็นออกมาโฉมใหม่แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ เข้มข้นนะคะ เข้มข้นไปด้วยรสชีสนะคะ จะอร่อยกว่าเดิมนะ
ต้องแปรงฟันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปแปรงฟันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องมินนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องมินนี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย